สัตว์ทั้งหลายผู้ยังเวียนไวไายในสังสารวัตอันอุดมด้วยทุกขนานับประการยังขึ้นฝั่งแห่งพระนิพพานไม่ได้แยกออกเป็นห้าชั้นเพื่อง่ายแก่การเข้าใจดังนี้ 1. อบายภูมิทั้งสี่เป็นที่อยู่ของสัตว์ผู้ไม่ประพฤติตนอยู่ในศีลจิตใจปราศจากความเมตตากรุณาไม่มีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลาย 2. มนุษย์กู คือภูมิสำหรับสัตว์ผู้มีสีห้ามาเกิดแม้โลกอันประกอบด้วยธาตุสีนี้จะมีเปรตอสุรกายเดรัจฉานอยู่ด้วยแต่เพราะมนุษย์เป็นใหญ่จึงเรียกโลกนี้ว่าโลกมนุษย์ 3. เทวภูมิคือภูมิสำหรับสัตว์ผู้มีศีลห้าประพฤติตัวอยู่ในกุศลและมีธรรมของเทวดาคือฮิริโอตตะปะละอายต่อความชั่วเกรงกลัวต่อผลแห่งบาปกรรมประจําใจ เรารู้จักกันดีในชื่อโลกสวรรค์ 4. พรหมภูมิคือภูมิสำหรับสัตว์ผู้ชำนาญทางฝึกจิตให้สงบถ้าสงบอยู่ในฌานที่เป็นรูปเรียกว่ารูปฌานถ้าสงบอยู่ในอารมณ์ที่ไม่มีรูปเรียกว่าอารูปฌานเป็นที่อยู่ของสัตว์ที่เป็นอริยะคือปัญจสุทาวาสที่เหลือทั้งหมดเป็นที่อยู่ของสัตว์ปุถุชน 5. อริยภูมิคือภูมิสำหรับเป็นที่เกิดของอริยบุคคลกู้ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วถ้าเป็นอริยบุคคลโสดาบันหรือสกทาคามีก็ไปเกิดได้ทุกภูมิยกเว้นอบายภูมิแต่ถ้าเป็นอนาคามีบุคคลย่อมไปเกิดที่รหมภูมิชั้นปัญจสุทาวาสอย่างเดียว